สวัสดีจ้า ยายจาไมก้าพาม่วน มื้อนี้มาหาเห็ด อยู่ไสดอก สาวเจยพามาอีกละจ้า
อยู่ดงลิง
เออ ดงลิงจ้า ดงลิง
สวัสดีครับ
มา มันหมานมาลุ้นกันเลยเด้อจ้าเด้อ อุ้ย
เก็บก่อน
<laughs> หมานดอกหนึ่งตาทองเก็บเลย
เก็บเลย
ดอกแรกแหกมา กำลังเปิดคลิปตาทองเก็บเลยวะ เออ หมานหมานแล้วจ้า เจออีกแล้ว เจอติ อู้ แดดออก ไห้
พอแล้วเด้อพี่น้อง
อู้ย พอแล้วเด้อพี่น้อง เห็ดเผิ้ง
เห็ดไข่
อู้ ในเห็ดไข่
ไข่เขียว
เห็ดไข่เขียว หนึ่งดอก
แม่น คือขาวหน่อย
หนึ่งดอก เบิ่งดูดิ ใกล้ๆ
สองดอกเลยพี่น้อง
ใกล้ๆ ใกล้ๆ อู้ย
อีกดอกหนึ่งเด้อพี่น้อง
พี่น้องเอ้ย
เห็ดขาว
เห็ดขาว
แป้งขาว
เห็ดน้ำหมาก เห็ดน้ำหมากเด้อพี่น้องเด้อ อุ้ย บ่ทันได้เสิงกะตาอยู่ติ
เห็ดโพนเขียวเด้อพี่น้อง
เจออีกแล้ว ดอกงามๆ เห็ดโพนเขียว แจ๋วๆ อุ้ย งามอ้วนคือเจ้าของเนาะ หาย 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 หายเบิ่งเขา หายเบิ่ง อุ้ย หายเบิ่ง เออ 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 เอาเก็บ เก็บ เก็บ เก็บเขาเก็บ หาย
แม่นเบิ่งมัน
แม่น แม่น แม่น
แม่นนี่นะ เอาย่างขวมไปทางคุณด้วยแม่
โอ้ยเนาะ
เกือบเหยียบเนาะ
เกือบตาทองเกือบเหยียบ โพนเห็ดโพน
เห็ดเขาไข่
เขาไข่ เอ้ย เล็มไปทีละน้อยไปซะแล้วพี่น้อง หนึ่ง เห็ดเขาแป้งแม่นบ่เฒ่า งามงามงาม
ครับ
ฮะ โอ้ย ตัวนี้เห็ดขี้เถ้าเด้อพี่น้อง เห็ดขี้เถ้า หู ดอกงาม ตาทองมา มาเอาเลยเด้อ อู้ งามเด้อพี่น้องเด้ ย่างใกล้กันกับตาทอง เจออีกแล้ว เห็ดขาว เห็ดดินเด้อจ้าเด้อ เห็ดปวกเห็ดดิน
เห็ดดิน
จ้า เออ เก็บไว้เห็ดกระแปง เออ แม่นเมิดข้างหลัง มา มา เก็บ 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 ดอกใดก็เล็บม้อยเมิด เห็นแต่ห้อยเขาเก็บพี่น้องเอ้ย นี่เขานี่
เป็นเห็ดหยัง
ไหน
จุ่มเห็ดโพน
จุ่มเห็ดโพนหน่อยนะ เอา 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 อุ้ย มาเด้อพี่ แม่น แม่น เอ้ย เจออีกแล้ว
มันผิดไป
เอาวอน เอาวอน โอ้ย มาหากับหลานสาว เอาเก็บ เก็บ งาม งาม อ่ะ ตาทองไปทางไหนเนาะ ยายก็สิเก็บเห็ดโพนดอกงามๆ น้ำหมากตาทองมาเก็บเด้อ ก็เล่มไปจะเล่นเนาะพี่น้อง เห็ดน้ำหมากมาเด้อตาทอง จังไดตาทอง พ้อบ่ ย่างเร็วๆ เป็นหยังล่ะ <laughs> หลงหมู่เขาไปหมดละ เหลืออยู่แต่ตาทองกับยายกับวอน มา มาเฒ่า มา มา มาเก็บ เฮ้อ เห็ด เดี๋ยว เดี๋ยว ไอ้ พ้อเห็ดหยังล่ะตาทอง ไอ้ เห็ดปวกนะ ไอ้ ไอ้
เอ๊ะ
ไอ้ เด้อพี่น้อง เห็ดปวกพ้อแล้ว จักดอก โอ้
โอ้ หมานที่นั่น
หมานเนาะ เก็บ เห็ดไข่ก็เก็บไป
ไข่ขาวหน่อย
เห็ดไข่ขาวหน่อยเด้อพี่น้อง ดอกใหญ่งามเนาะ
ตัวนี้ก็เห็ดไข่ขาวหน่อยเด้อพี่น้อง
งามงามงาม ดอกหนึ่งงาม เห็ดน้ำหมากกำลังงาม ฝนบ่ตกถือก็งามเนาะ
งาม
โอ้ย แนมเห็นบ่พี่น้อง
เออ เดี๋ยวจะเอาออกมาให้เบิ่งนะ
เออ นี่ หวีแฮง ไอ้
บ่ได้หวี
เก็บ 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 ฮะ เห็ดน้ำหมาก ห้าหกดอกมันวะ เห็ดปวกเด้อพี่น้อง เห็ดปวก อุ้ย เห็ดปวก สวยสวยงามงาม เออ งามอยู่ เห็ดขาวดิน เจออีกแล้ว เห็ดขาวดิน <laughs> เออ งามงาม เห็ดโพนขาวเด้อพี่น้อง งามกระทาย เอ้ย งามอยู่ เห็ดโพนหอมหอม จ้า <laughs> หมานเห็ดปวกอีกแล้วพี่น้อง ไง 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 <laughs> อุ้ย ฮากกะยาว งามกะงาม ตาทองอยู่ใกล้ เอา เอ้ย เจออีกแล้ว งามพี่น้องเนาะจ้ะ
จูมงามๆ พี่น้อง อย่างงาม
เอาเก็บไปจูมัน เห็ดปวกเด้อพี่น้อง สองดอกเฮียงกัน หากยาวๆ หากยาวๆ เลยพี่น้อง เฮ้ย มาแล้ว มาแล้ว เฮ้ย
เหลื่อมตา ตาเหลื่อม
แดดฮ้อนแฮ แดดแฮงเด้อพี่น้อง มื้อนี้แดดฮ้อนก็ฮ้อน แนมบ่เห็นดอกเห็ดเด้อพี่น้อง กว่าสิแนมเห็ดยาก ฝนตกกะเซาตกแล้ว ฝนมันเซาตกแล้ว บัดนี้ก็หาแดด แดดก็แดดพี่น้องเอ้ย ชมบรรยากาศ ป่าไม้ป่าไร่เด้อ ป่าไม้บงนะ ในดงหนา กาวาวอน ถ่าข่อยแน่เท้า อุ้ย แสงออกมาเลยถ่ายนี่ เก็บ เก็บ ตาทองพ้ออีกแล้ว เห็ดปวกจิกนะเฒ่า
จ้า
พี่น้อง <laughs> พ้ออีกแล้ว งามอยู่พี่น้อง เห็ดดิน ปลูกไว้อยู่ <laughs> อันนี้เห็ดดินก็เก็บเฒ่า เห็ดข้าวแป้ง เห็ดไข่ว่ะ อุ้ย งาม นี่ นี่ เห็ดไข่ขาว จู้จู้ ตาทองย่างกายไปเขาเก็บเอาเห็ดหมดพี่น้องเอ้ย เห็ดปวกไผ่เขาก็ได้
หลุดมือเลยครับว่าเก็บเห็ดปวก
นี่ดอกงามงาม เห็ดอะไรก็ค่อยเก็บก็ได้คือเก่า งามงาม มาเก็บเด้อ เออ
นี่นะ โอ้ย หยาดก่อนกะสันนะ
อุ้ย เอ้า เห็ดหยังอะ
เห็ดบักอึ
อุ้ย เจ๋วๆ เนาะ เช้าเจอได้หลาย โอ้ มาเจอกันอีกที ให้เบิ่งตาทองแหน่ อู้ หมานคือกันเว้ย <laughs> เผิ้งข้าว เจอแล้ว อู้ ย่างมา ได้ห้าหกเก้า พ้อจูม เห็ดเผิ้งหยังล่ะเฒ่า ให้เบิ่งเห็ดเผิ้งเขาบ่ เฮ้ย
เห็ดเผิ้งเขาจ้ะ
เนาะ
เห็ดเผิ้งที่ตดคือเขาว่า
เห็ดโคน เจอเห็ดไข่เขียวอีกแล้ว
เห็ดไข่ครับพี่น้อง ดอกสวยๆ เลย
งามงาม สวยเนาะเฒ่า อู้ย อ้วน
งามๆ เลย
เออ งามคือ
งามคือคนเห็น
คนเก็บ
คนเห็น
เฒ่าพ้อให้ติ เห็ดหยังเฒ่า
นี่ว่าเห็ดเขาไข่
เห็ดเขาไข่เขียว โอ้ย เบิ่งใกล้ๆ เด้อพี่น้องเด้อ
เห็นยังพี่น้อง
โอ้ย โอ้ย ไห้เฒ่าไห้ อู้ ดอกงามเนาะ เอาหันมาเบิ่ง เออ เอาเป็นไงสิเฒ่า
เห็ดดิน
นี่เห็ดปวกพี่น้อง
เห็ดปวกจิกเด้อพี่น้อง
หนึ่งดอก เขี่ยออก สองดอก
ดอกที่สองเด้อพี่น้อง
มาเก็บ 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 หูด เออ เอาลงต่ำๆ นี่ติล่ะ เออ สองดอก สามดอก เออ เก็บ เก็บ เฒ่าเก็บ ให้เบิ่งเฒ่ากะตา
โอ้ย เบิ่งดูแล้วเนาะพี่น้อง
เพิ่งตอง เฮ้ย มันได้หลายดอกไงพี่น้อง ให้เบิ่งเฒ่า เบิ่งงามๆ เออ ดอกงาม
งามๆ เลยพี่น้อง มาดอกที่สองพี่น้อง
ไห ไหเฒ่าไห ไหพ่อมึงไห ไห ไห ไหเฒ่าไห เออ มีดอกหนึ่ง จ้า ไปเบิ่ง เออ ดอกงาม เจออีกแล้วดอกหนึ่งงามๆ อ้าว สวย เอ้า มึง เออ นี่เจ้าดอกหนึ่งเฒ่า นี่เจ้าดอกหนึ่ง ไห อุ้ย
ไห
แม่นบ่
ดอกบากโบก
อู้ ไห ไหขึ้นหมดแล้วนะ
ขึ้นจะได้ขึ้นดิ
มันได้แล่นอยู่นะ อู้ แล่น แล่นขึ้นต้นไม้ล่ะ
พูนเขา
ไปแล้วเด้อพี่น้อง ย่างลายๆ มาลายแลนลิด อาทิตย์มาขอยหลายๆ ตัวละแม่ เลี้ยงข่อยแน่กระซ้ำของข่อยตรง โตะลงตรงลงโตะลงตรง ลงไปท่งกระปูน้อยนี่ ปิ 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 เอ้ย หลายๆ บ่มีหยังให้กินดอกพี่น้อง บ่ได้ซื้อของมาให้กินดอก อุ้ย หลง หลงเด้อพี่น้อง หลง เออ จ้า เห็ดปวกเด้อจ้าเด้อนี่ ป่าแรกแหกหมานอีกแล้ว ป่าที่สองมา หมานหมาน เฒ่าเก็บ เก็บ ดอกงาม เห็ดปวกงามเนาะเฒ่า
งามอยู่
เบิ่งเฒ่า เห็ดเขาไข่ งามเนาะเฒ่า
งามอยู่พี่น้อง
สองดอกแล้วจ้า หา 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 เออ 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 มองนี่เลย มองมันออก เออ เห็ดโพน
เออ เห็ดโพนก็เห็ดโพน
เออ อีกแล้ว เห็ดข้าวแป้ง สวยเหมือนหน้าเจ้าของ
สวย
เออ อีกแล้วดอกหนึ่ง มันมัน เฮ้ย เฮ้ย เห็ดข้าวไข่
เห็ดข้าวไข่
ขาว เจียว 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 เห็ดข้าวแป้งบ่ พี่น้อง แม่น เดี๋ยวข้าวแป้งจุ่ม เห็นบ่นั่น แม่นบ่
ดอกเมา เห็นอยู่ไส
โอ้ย แม่นหยังเฒ่า
เจ้าเห็นอยู่ไส
เห็นหยัง
เห็นเห็ด
นี่เด้ เอ้า นี่ นี่ เห็ดแป้ง เอ้า โอ้ มาเห็ดข้าวแป้ง ยายพ้ออีกแล้ว ดอกหนึ่ง เห็ดบักอึก่อนเฒ่า ถ่าก่อน อึ อึ หยังเฒ่า
เห็ดเผิ้ง
เห็ดเผิ้งหยัง ไห ไห จักดอกเฒ่า
ต้นไม้
ไห ต้นไม้ใด
นี่
ไห
นี่ต้นนี้พี่น้อง
ไห ข้อยบ่เห็น โอ้ย นี่เด้ เจอ
เด้อพี่น้อง
ดอกใหญ่ๆ เลย งามจัง
โอ้ ดึงยากครับพี่น้อง
เออ เก็บ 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 เออ
งามเลย
ใส่ในกระตา นี่ เอ้ย เหยียบ อุ้ย เห็ดปวกดอกงามๆ เบิ่งเฒ่าเบิ่ง อุ้ย ดอกงามแท้เนาะพี่น้อง เก็บ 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 ให้เบิ่งขา อู้ ขาอ้วน ขาตันจูลู เออ
ก่อนเด้อพี่น้อง จะมาจิรอ
เห็ดปวกเจออีกแล้ว เจออีกแล้วพี่น้อง ดอกหนึ่ง ตัวนี้สองดอก
อีกดอกหนึ่งพี่น้อง
นี่ดอกมา พี่เว้ย เก็บ เก็บ เฒ่าเก็บ พี่น้อง ดอกงามงาม เห็ดสินโคน ดอกด้วน ต้นด้วน เอ้ย เอา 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 บ่เฒ่า เอาก่อน เอ้ย ไปใส่ถุง อุ้ย อ่อนๆ เลย งามงาม นี่อันหนึ่ง อุ้ย อุ้ย หัก หัก ฮะ เอาไป ไปเฮือนเฮา
ไปเฮือนจังได๋
<laughs> เห็ดปวกแดง ปวกแดงงามงามเลยพี่น้อง
เข้าเลย
แล้วเก็บเห็ดก่อน ปวกแดง สองดอก เอาเท่านี้เห็ดข้าวแป้ง ดอกหนึ่ง ไห้ หึ หึ ข้อยเตะ
เจ้าเห็นอยู่ไสดอกหนึ่งหั่น
หึ ไห้
ข้อยเห็น ข้อยเห็นแต่ดอกเน่ามัน
นะ
เห็ดอิหยังนี่
เห็ดข้าวแป้งแม่นบ่
โอ้ย เจ้าเตะ
โอ้โห
พู้นเขาเตะพู้นดอกหนึ่ง
เอา เก็บ เก็บพี่น้อง ยายเตะ เก็บ เก็บ ดูเห็ดปวกแดงเด้อพี่น้อง สองดอก
เห็นแต่ขามัน
เห็นแต่ขามันพี่น้องเอ้ย เขาเตะถิ่ม
บ่แม่น
เขาบ่ฮู้ไหม
บ่แม่นเขาเตะ
นะ
อิหยังดอกเตะนี่
อิหยังกิน เห็ด เก็บ เก็บ เฒ่าเก็บ เออ
แหกบ่ได้ ปวกแดง
สองดอก
สองสามดอก
มัน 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 มัน
จู้มมันครับ ปวกแดง ปวกแดง
ไอ้ข้อง เห็ดปวกเขาตัวแกก เก็บ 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 บ่อน เก็บ เก็บ อู้ งาม งาม ดอกใหญ่ๆ เอ้ย เห็ดขี้ตด
เห็ดเผิ้งขี้ตด
เออ เห็ดเผิ้งขี้ตดเด้อจ้าเด้อ นี่ดอกแรกแหกหมาน มาโคกใหม่เด้อจ้า สองดอก สามดอกจ้า เต็มอาญะเลยจ้า เอาเถอะ มาใส่กระตา คือบ่ออก เออ เห็ดกระแป้ง ดอกงามอยู่ พี่น้องเอ้ย เอ้ย ดอกงามตัวนี้ เห็ดเผิ้งขี้ตด อีกแล้วจ้า ดอกหนึ่งเห็ดขี้ตด พี่น้องเอ้ย ย่างบ่ย่างใกล้ๆ ราคาโลหนึ่งนี่พวมพอยาย ยายพวมพอ เห็ดขี้เถ้า อ้วนๆ งามๆ เออ โอ้ย ดอกจังสีแค่แน่เว้ย ไปหม่องใดพ้อแต่ดอกเฒ่าๆ คือเจ้าของ อุ้ย ให้เบิ่งเขา อุ้ย อุ้ย งาม เห็ดขี้ตดงามงาม เต็มกระตาเลยเด้อเฒ่า
งาม
เออ 30 ยังแจ๋วอยู่
แอะๆ เลยนะ
เออ ให้เบิ่งเฒ่า ให้เบิ่ง เฮ้ย งามแพ้ว่าเฒ่า งามคือเจ้าของเห็นอยู่ เฮ้ย นี่ ผู้ใดว่าบ่งาม เฮ้ย งามคือเจ้าของนี่ว่าคนหา เอาเก็บ เก็บ
ขี้เถ้าเด้อพี่น้อง
เห็ดเผิ้งขี้ตด
เห็ดเผิ้งขี้ตด เห็ดขี้เถ้าคือเก่า
โอ้ย เอ้ย เก็บก่อน แต่ท้องยากมาเอาโพด เอ้ย งามงาม งามงามพี่น้อง งามงาม เห็ดขี้ตด เท้าเก็บ เก็บ เห็ดน้ำหมากเท้า
น้ำหมากก็คือข้าวแป้งเลยเนาะพี่น้อง
ให้เบิ่ง
น่ะ
เออ แม่น เอ้ย ดอกงามเนาะเฒ่าเนาะ เห็ดขี้ตดดอกงาม เกี่ยวก่อนอื่น
เกี่ยวแล้วมันหักแล้ว
หักก็เก็บหักๆ ตัว พ้อบ่ แดดฮ้อนทำให้ฉันกลุ้มใจ อุ้ย ดอก แดดก็ฮ้อนเด้อพี่น้องเด้อ แดดฮ้อนทำให้ฉันกลุ้มใจ จะลงเรือไปอยู่กลางทะเล เรือลำน้อยต้องลอยอยู่กลางทะเล เรือลำน้อยต้องลอยอยู่กลางทะเล สาวน้อยนอนเปล พี่จะเป็นคนกวย เออ หยวนจะเล อุ้ย แดดเด้อพี่น้องเด้อ เฮ้ย มื้อนี้ฮ้อนอีหลี ฮะ พ้ออยู่ติเฒ่า เออ มาไวๆ จะได้ยังร้องเพลงแดดฮ้อนอยู่ ไห ไหเฒ่าไห
น้ำปลาใหม่ยังฮ้องเพลงอยู่เนาะพี่น้อง
โอ้ย
แดดฮ้อนขึ้นมา มาได้แท้มันเอา
ไห ไหเฒ่าไห โอ้ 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 เก็บ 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 เก็บพี่น้องเก็บ เอ้ย แดงงาม ผู้ใดล่ะมาถมน้ำหมากอยู่นี่เฒ่า
โอ้ย ผู้ใดบ่เกี่ยวหมากมา
เออ แดงแจ้เลยพี่น้องเอ้ย
โอ้ย ฮะ ดอกเขามาหน่อยกันเนาะพี่น้อง
ให้เบิ่ง เห็ดเผิ้งขี้ตดเขาว่าเด้อ
เห็ดตด
กินแล้วก็ตดดีดีดีเด้อพี่น้อง เส้นลูกวิด โอ้ย เขาว่าสาวเจยได้เต็มกระตาล่ะ ยายมัวแต่ร้องแต่เพลงอยู่ในกลางป่ากลางดงกลางดอนเด้เนาะพี่น้องเนาะ ม่วน ยายได้ออกมาละยายม่วน ยายหาว หาวเจ้าหาว เอาเจ้าสู้ไปเลย เจ้าสู้ สู้ เจออีกแล้ว นานๆ เจอกันทีละครั้ง เห็ดขี้ตด โดนๆ เจอกันทีละครั้ง เจ้าเอ้ย เก็บลูก
มาเด้อ เจ้า จอง
อุ้ย โอ้ มาเด้อพี่น้อง มาเด้อพี่น้อง พี่น้องบ้าน
ตัวนี้บ่
พี่น้องบ้าน บ้านใด
ตัวนี้ดอก
บ้านน้อย อุ้ย นี่ดอกหนึ่ง ดอกหนึ่งเจออีกแล้วพี่น้อง
ต่อไปเอาเห็ดโคนเด้อพี่น้อง
เอ้ย บัดนี้แจ๋วแจ๋วเลย เอ้ย เจอแล้ว ของฮักของหอม อุ้ย ดอกงาม เจอแล้ว เอ้ย
สวยๆ เลยพี่น้อง
สวยๆ เลย สองดอกเด้อพี่น้อง เฮียงกัน เจ้า เจ้า เอ้ย เฮ้ย งาม งามแท้เนาะ
ดอกนี่ก็งาม
อุ้ย สิแม่นงาม โดนๆ มาเจอ
งามกว่า
ของหอม เอ้ย หอมหอม เฒ่าหอม มาเฒ่านี่เห็ดขี้ตดได้อีกแล้ว พ้ออีกแล้วดอกหนึ่ง เก็บก่อน จ้า จ้า งามงาม อีกแล้วดอกหนึ่ง เห็นหุง เห็นบ่พี่น้อง โอ้ย ยายก็เก็บเป็นสั้นๆ อยู่ งามเนาะพี่น้องเนาะ เออ
หันมาพี่
เอ้ย
เห็ดขี้เถ้าเด้อ
เห็ดขี้เถ้าสะแม่นงาม จูมงามจังเนาะพี่น้องเนาะ เอ้ย เยี่ยม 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 เยี่ยมรักนะ จุ๊บจุ๊บ
หวาน
หวานเด้อ หากินหาอยากแบบนี้ <laughs> เฮ็ดไปถ่าย คาแต่เก็บอยู่เนาะ
ว้าย
งามงาม
เห็นถือกล้อง
เห็ดดินขาว เอานี่ เอ้ย งามงาม เห็ดขี้ตดพ้ออีกแล้ว เก็บเอาเก็บ อุ้ย จะแม่นเพิ่นหลีดีเนาะ
โอ้ย เพิ่นหลีนำใบตอง
แม่นงาม หลีในใบตอง สองดอกเลย งัวงามคู่เลยจ้า
สามดอก
เออ รักนะ เออ งามงาม พี่น้อง ก้นก้น มึงข่อยสิก้นเอง เออ ข่อยสิเก็บเองเถอะ
เก็บหวะ
งามงาม
เอา ให้ยายเก็บ
เจ้าเก็บ
ห่วย เสียมสับลงมาแล้วก็ เอ้ย มีตีนคนมานั่ง งาม จอบโลด
อีกแล้ว มาเด้อล่ะ มาเด้อ เออ มาเด้อนาง มาเด้อหนุ่ย มาก่อน ตาทองบ่อยู่ อู้ย สิเป็นงาม อู้ พลิกไปลงออกเลย <laughs> เออ
งามแฮงบ่
เออ ของาม
โอ้ เหลื่อมผาบๆ เลยนะ มา
เออ นี่ เห็ดขี้เถ้า
เออ
เห็ดขี้เถ้า เออ งาม
ขี้เถ้าพี่น้อง ดอกเหี่ยวสูง
คือเจ้าของเนาะ เหี่ยวจ่อยๆ
เออ อ้าว
เห็นแล้ว เห็นขี้ตด เก็บ เก็บ เฒ่าเก็บ อุ้ย ดอกงามนะเฒ่า เออ เห็ดดินเด้อจ้าเด้อ เขามากับเห็ด เขาก็ได้แต่เห็ดปวก ด้วงสาวเจย มันก็เขาสิหมาน หมู่เฮานี่ มา ก็บ่หมาน ได้ส่ำนี้ก็เอาเนาะ วอน เฮ้ย เห็ดปวกเขาตกแตก อุ้ย เป็นหมู่เลยในโพนนี่แหม อุ้ย พี่น้อง มา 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 ลูกวิทย์ อุ้ย เจ้า เจ้า มาเก็บติล่ะ อุ้ย เบิ่ง เบิ่งเด้อพี่น้องเอ้ย เป็นป่าเลย
เฮ้ย แม่นอีหลี มาเบิ่งเอา
เป็นป่าเลย ใจเอ้ย อุ้ย
หมกบักใหญ่พุ่นนี่นี่
โอ้ย เก็บ เก็บ เก็บ
เอาถุงมาใส่
โอ้ย บ่ทนเก็บ เดี๋ยวเต็มกะต่า บ่มีกะต่าใส่เด้อพี่น้องเด้อ โอ้ย
จะแม่นจ้ำเอาแฮง จะแม่นเฮ็ดให้ลายตาสั่ง
นะ
เออ
โอ้ย พี่น้องเอ้ย เต็มกะต่าของสาวเจย
นี่ จังซี่ เดี๋ยว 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 เอา
งาม งาม เออ งาม ตาทองอยู่ใกล้เอาโพด เฮ้ย ผู้ใดมาถมน้ำหมากไว้แถวนี้งามเนาะ ออก เฒ่างามงามเร็วๆ แข็งกอเดาะเลย สองดอก เก็บ อู้ ดอกงาม เออ บ่ เห็ดขี้ตด เบิ่งเขา
นี่ล่ะ เบิ่งเอา พี่น้องเอ้ย
อุ้ย เบิ่งเอาเด้อพี่น้อง เต็มกะต่าเด้อพี่น้อง พอกินพออยากอยู่ มาเฒ่า เอา จบคลิปไว้เพียงแค่นี้เด้อจ้าเด้อ คลิปหาเห็ดมื้อนี้ โพนทราย อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดคอมเมนต์นำเด้อจ้า กดตะไคร้ด้วย รักนะ จุ๊บจุ๊บ
สวัสดีครับ
ให้หายโรคหายภัย อย่าให้โรคโควิดมาใกล้มาใกล้เด้อจ้าเด้อ พี่น้องแฟนคลับทุกคน ให้อยู่ดีมีแฮง อายุมั่นขวัญยืน ให้ร่ำให้รวยกันทุกคน
ขอบคุณทุกๆ ซับสไครบ์นำ ลาไปก่อน สวัสดีค่ะ โชคดีปลอดภัยจากโควิดเด้อค่ะเด้อ
อุ้ย ตัวนี้กะต่าไผนี่
อันนี้กะต่ายายบัว
ตัวนี้เด้
อันนี้กะต่าป้าวอน
อุ้ย เต็มตัวนี้เด้
อันนี้กะต่าสาวเจย
อุ้ย งามเนาะ ของสาวเจย
กะต่าตาทอง
เออ
อันนี้กะต่าป้าหนุ่ย
เอ้ย หลายหลายพี่น้องเอ้ย เจ๋วเจ๋วเจ๋ว
อันนี้มันเห็น